สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอง Saiyfon Thongpaserd
ใช่แล้ว
Channel ตอนนี้พวกเรากำลังจะ กินส้มนะทุกคน
จะเอาแก้วคนตักส่งเจ้าบอก
อืม ฮะ ไม่หยัง
จะเอาตัวนี้ตักชื่อตัวนี้เหรอ
เออมันอาจางโพดก็เลยใส่เติม
เนาะ
เป็นยังไงกิกี้ อร่อยไหมนี่ก็กิน บางมงแบบกรุบกริบทุกคน
ถ้ากินแกงหน่อไม้แต่ เขาเพิ่นเพิ่นโทรมานะทุกคนเพราะว่าเออมื้อนี้มากินแกงหน่อไม้ตัวนี้ก็เออเพิ่นก็ถาม
จังมือแล้วแกงหน่อไม้นะ
งั้นมันสี่ห้ามื้อแล้วบอก
เฮ้ยตกใจหมดเลยทุกคนคือว่าผีปอบที่ไหนนะ
ตกใจหมดเลยเว้ย
โอ้ โอ้โหทุกคนเบื้องไล่ของหามแร่ทุกคน
ไอ้เพิ่งตอด
ไล่ยังเนี่ยฮะ
ลายป่า
ไล่ยังก็คือไล่อย่างเบื้องบ่ออกเลย เสือเพนบ่นี่
ยังบ่แล้วเด้
เสือเพนมังกรวะนี่ โอ้ย
ไอ้เป็นศิลปะ
อะกินละเมิดกินละเมิดน้อง ไม่ยังปากข้างเป็นยัง
อ่ะ
แค่เป็นยังคือยำโกดเกตโกดเกตอยู่
ไม่ <laughs>
<laughs> มีพิรุษนะมีพิรุษนะ
อ้าวสม
วันนี้เราจะมากินมักม่วงแบบกรุบกริบทุกคน
ดีแล้วที่ส้มมาถ้าผสมมาโควิดละ
โคตรฝาดเลย
นี่ยัง
ฝาด
อืม ส้มส้มเลยฝาด
แซ่บแซ่บคือคนเลยเว้ย
เดี๋ยวชวนจะมากินลงเบิ้งเลยทุกคนเด้อผู้ดำแท้
โอ้ย มันก็แซ่บแล้วมันผสมมาแบบ
อืม
ถ้าเป็นกระสอบนะโก้ยชม
อร่อย ได้รสอูมามิ
กินน้ำก้อนให้เบิ่งเลย
เจ็บแค้วนะ เป็นมาแค้วสิบิน
แค่มันจะออกอ่ะ
อืม ไปดัดแค้วบ่
หืม
ไปดัดแค้วบ่
แค่ห่างห่างเพิ่งแค่มาจังอ่ะ เพิ่งแค่มา
แค้วห่างบ่
แค่ห่างเมื่อก็มากเลยทุกคน
แค้วห่างบ่
กำลังแล้วจังน้อย อันนี้คือบรรยากาศหายามแลงเลยทุกคน
อุ้ยสวยมาก
เผ็ดมาก
น้องเสื้อดำนะคือแบบ มันอันนั้นมันจุ่มไปเลยอ่ะมันบ่เห็นคอบ่เห็นเลย
จมได้จมได้แตงโมจมน้ำบ่
อุ้ยอย่าอย่าพลาดพิงได้ปะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
มันต่างอ่ะ
ลำแล้วบ่กินวะนี่